สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ เรามาเก็บบรรยากาศสวยๆเราทำคอนเทนต์นะครับผมที่สวิตเซอร์แลนด์กันนะครับ ที่ยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นที่เมืองเซอร์แมทนะครับผมเป็นเมืองที่ไร้มลพิษนะครับ ใช้ไฟฟ้าทุกๆอย่าง ใครถ้ามาสวิสต้องมาขึ้นมาสักครั้งครับ ผมบอกได้เลยว่าต้องมาด้วยตาตัวเอง ผมก็เลยเลือก location ที่ผมหันไปมอง location นะเขาว่าสะท้อนกับกระจกซึ่งสวยมากทำให้เราได้เห็นไปด้วยและดูดวงไปด้วยด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูกันซิว่าสัปดาห์นี้ประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน ชาววันพุธกลางคืนและชาววันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พุธกลางคืนนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะ แชร์คลิปสำหรับดวงที่ดูจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราจะมีการสุ่มแจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่งให้ถึงบ้านจากสวิตเซอร์แลนด์เลยครับผม ตั้งจิตนะ ชาวพุธกลางคืนนะครับ ตั้งจิตพร้อมกันดูซิเป็นยังไงบ้าง พุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนน่ะมีเรื่องหนักใจกังวลใจ คิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับ แล้วก็ทุกอย่างรู้สึกว่าช้าเหลือเกินอะไรมันก็ได้ช้าเหลือเกิน มีเกณฑ์ต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมต้องมีการโยกย้ายอะไรบางอย่าง และจะมีข่าวมีข่าวดีด้วยนะ จะมีข่าวดี ทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษา และรวมทั้งคุณเป็นคนฉลาด คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คุณพร้อมรับมือให้ได้แล้วกันนะครับ ทุกอย่างมันจะเรียบร้อยนะ ต่อไปชาววันพฤหัสบดีดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตพร้อมกันนะครับ ชาวพฤหัสบดีนะ ตั้งจิตนะ ดูซิว่า สิบเก้าถึงยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้าง ลงแรงนิดนึงครับ สอง สี่ หก ช่วงนี้ขาดสภาพคล่องทางการเงินนะครับ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะครับผม แล้วก็มีเรื่องลังเลใจด้วยว่าจะเอายังไงต่อ จะพอไปต่อหรือพอแค่นี้จะซ้ายหรือจะขวาดีนะครับผม คิดเรื่องการเงินหาเงินได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลใจ ขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้รับความยุติธรรม และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะ คอยช่วยคุณอยู่ ยังไงก็ไม่ต้องกังวล และสุดท้ายเขาว่าการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ เอาง่ายๆว่าชาววันพฤหัสสัปดาห์นี้จะมีข่าวดี เรื่องการช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามทุกอย่างมันจะราบรื่นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Doctor Thames Tarot Card นะครับผม แล้วเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ มีของรางวัลแจกด้วย บ๊ายบาย